ไข่ดองครับแต่ว่าสูตรเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต โอเคครับทุกคนก็สวัสดีสำหรับพี่น้องชาวโลกชาวไทยชาวแอสการ์ดชาววากันดาทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอ Facebook Fanpage หนึ่งครับเขาแชร์ครับเกี่ยวกับไข่ดองครับจากซีรีส์ญี่ปุ่นครับใน Netflix ชื่อเรื่องอิซากายะมันเป็นไข่ดองแบบไข่ดองที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนคือปกติเนี่ยไข่ดองไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบไข่ดองไทยไข่ดองเกาหลีอะไรเงี้ยวิธีทำคือง่ายๆครับก็คือเอาไข่มาแยกไข่แดงครับถ้าเกิดคนไทยก็จะใส่แบบใส่น้ำปลาหรือแล้วก็แบบใส่พวกแบบน้ำตาลปี๊บอะไรให้แบบมันแบบเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆอะไรเงี้ยส่วนเกาหลีก็จะใส่แบบเป็นซอสเกาหลีของเขาคือที่ผมเห็นมาเนี่ยมีแต่แบบนี้ครับในฐานะที่ผมก็แบบผมว่าทำไข่ดองน้ำปลามาก็เยอะเลยครับแต่ว่าสูตรเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตแล้วก็ต้องย้ำน้องๆก่อนนะครับว่าไข่ไก่ที่เราจะใช้ในการทำเนี่ยเราต้องใช้ไข่ไก่ที่สามารถกินดิบได้วัตถุดิบหลักเนี่ยจะมีสองอย่างครับก็คืออันนี้ครับทุกคนมันคือมิโซะครับมิโซะตามารูเคนเขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าในซีรีส์ใช้ถุงนี้นะครับราคาห้าสิบบาทแล้วก็อันนี้จะเป็นสาเกครับยี่ห้อกิโกแมนนั่นนั่นนั่นอ่านกิโกแมนเป็นสาเกคือเหล้าราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าอันนี้บอกก่อนว่ามันเป็นแบบเหล้าไว้สำหรับปรุงอาหารวิธีทำเนี่ยค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับผมครับทุกคนอ่ะเริ่มทำก่อนอันดับแรกเอามิโซะนะครับใส่ลงไปในสักอันหนึ่งก่อนใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ครับแต่ก็ผมใส่ครึ่งนึงพอผมเก็บไว้แบบเออกินบ้างอ่าใส่ไปเลยครับผมทุกคน หน้าตาเหมือนน้ำตาลปี๊บนะครับ กลิ่นเค็มๆก็กลิ่นมิโซะชิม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 กันล้างมือด้วยนะครับน้องๆอืมก็มิโซะต่อไปครับเราใส่สาเกครับแล้วแต่พวกมึงครับอยากใส่แค่ไหนใส่ครับตามความชอบใส่เท่าไหร่แล้วแต่ทุกคนนะครับผมจะใส่ไปหนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนอ่าแล้วก็ทำการคนไปครับใครที่คิดว่าแบบตัวเองคอแข็งมากกว่าผมก็จะใส่หมดขวดเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากก็คลุกๆไปครับไม่ค่อยเหมือนในซีรีส์เลยนะ คลุกจนกว่าสาเกกับตัวมิโซะเนี่ยจะเข้ากันง่ายๆครับทุกคนไม่มีอะไรยากผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าการแบบทำไข่ดองน้ำปลาอีกไข่ดองปลามันต้องแบบหั่นนู่นหั่นนี่เตรียมนู่นเตรียมนี่อันนี้คือไม่ต้องมีอะไรเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติเนี่ยมันจะแบบว้าวเหมือนไข่ดองน้ำปลาไหมเพราะผมเนี่ยชอบไข่ดองน้ำปลามากโอเคผมคิดว่าได้แล้วนี่ครับทำจนกว่าเนื้อมันจะเข้ากันผมก็คิดว่าอันนี้เข้ากันแหละแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนที่ผมทำเนี่ยผมจะทำสองสูตรนะพอดีว่ามันมีอันนึงที่ผมอยากลองก็คือสูตรนึงเนี่ยผมจะทำตามซีรีส์ส่วนอีกอย่างนึงเนี่ยผมจะลองทำตามแบบตามใจตัวเองเพราะผมโตแล้วทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะแบ่งเป็นสองอันนะครับอ่าใส่ไปเลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบในซีรีส์ก่อนนะที่ทำนะครับเราต้องแบบแบบแบบนี้ก่อนทำให้แบบมันเรียบๆครับหลังจากนั้นครับเราก็จะมีกระดาษครับผมก็ไม่รู้ว่าคือกระดาษอะไรแต่มันเป็นกระดาษแบบสามารถเอามาวางอาหารได้อะกระดาษสะอาดอะไปหาซื้อได้นะครับที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอ่าเนี่ยหน้าตาเป็นงี้ครับทุกคนหน้าตาเป็นงี้อ่ะดูเอาก็เอากระดาษมานะครับแล้วก็มันจะมีด้านแบบมันๆกับด้านธรรมดาเอาด้านแบบวิบวับออกนะวางลงไปครับทุกคนนี่แบบนี้แบบนี้ครับแล้วก็แบบเอาไข่เนี่ยดันๆลงไปครับเพราะว่าเราจะเอาไข่แดงเนี่ยไปวางไว้ตรงนี้ครับอ่าวางลงไปครับหลังจากนั้นครับเราก็จะทำการแยกไข่แดงไข่ขาวครับแล้วก็เอาไข่แดงเนี่ยมาวางตรงกระดาษครับแค่นี้จบง่ายๆมันจะอร่อยเหรอวะในซีรีส์นี้จริงนะครับทุกคน ล้างมือแล้วนะครับล้างมือแล้วนะครับวิธีแยกไข่แดงนะครับง่ายๆนะครับทุกคนเอาไข่แดงมางี้ใช่ไหมแล้วก็แบบกิ้งๆไปครับแล้วไข่ก็มีสีลูกไม่กล้าให้พี่ทำพลาดเลยนะโอเคครับได้แล้วครับทุกคนไข่แดงแล้วก็วางลงไปครับนี่ครับทุกคนจะเป็นอย่างนี้เนี่ยแค่นี้ครับง่ายๆอ่ะเดี๋ยวทำอีกฟองหนึ่งเนี่ยการแยกไข่แดงไม่ยากครับใครที่แยกไม่ได้แบบทำไงเดี๋ยววะเนี่ยเอาเทลงนี้ก็ได้เทลงนี่เนี่ยวิธีนะครับง่ายๆครับทุกคนแค่เรากวักออกมาครับเนี่ยเบาๆครับเหมือนแบบเลี้ยงลูกอะอะไรติดไข่แล้วก็ลูบๆออก
แล้วอะไรติดไข่
นี่ไงไข่ขาวไง นี่นี่มีอะไรเลยไม่น่ารักเลยเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้ครับแล้วผมกลัวไข่แตกแต่ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรกินได้กินได้โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการวางครับเรียบร้อยอันนั้นเสร็จแล้วครับทุกคนอันนั้นคือสูตรตามซีรีส์นะครับเรื่องกวนมึนโฮโกมุนยองเรื่องอะไรนะ
อะไรวะ
อากาเซ่อากาโซอากาเซ่อะไรไม่รู้ไปย้อนดูออกลืมไปแหม่ย้อย ชื่อเรื่องอิซากายะต่อไปครับผมจะมาลองสูตรผมนะก็คือว่าผมเนี่ยจะลองแบบทำแบบไม่มีกระดาษในซีรีส์เนี่ยเขาจะเอากระดาษรองใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยผมจะไม่เอากระดาษรองผมจะเอาไข่เนี่ยเทลงไปในนี้เลยคือเอาไปแบบไปดองในนี้เลยวิธีทำเหมือนกันครับทุกคนก็คือผมจะเอาเอาเนี่ยบุ๋มลงไปครับให้แบบเป็นรูมันได้เป็นรูเลย อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นรูครับทุกคนก็เอาง่ายผมจะเอาไข่เนี่ยวางไว้ในนี้เลยแบบนี้นะครับเนียนๆแล้วก็ตอกเลยครับ เหมือนเดิมครับแล้วก็ทำการแยกไข่นะครับอ่าโอเค
อุ้ยแตก
พี่เป็ดทำไข่แตกอ่ะ
คนเราก็ต้องแบบพังพลาดกันบ้าง
โอ้ยน้องน้อง
แล้วคือแบบน้องบีมซื้อมาแบบไม่กะให้พลาดอ่ะ
เพราะว่าพิมรู้ว่าพี่เป็ดเก่ง
แตกว่ะ แตกว่ะ
อ่ะครับทุกคนเดี๋ยวไปซื้อไข่มาก่อนเดี๋ยวขอทำการแบบไปซื้อไข่เพิ่มกันเพราะว่าไข่หมดครับทำไมน้องบีมซื้อไม่ไม่ซื้อมาสักแปดซื้อสักหกไม่เผื่อแบบเฟลบ้างเหรอ
พิมมั่นใจว่าพี่เป็ดเก่งไง
แล้วเก่งป่ะ
เก่งสุดยอด
เออ โอเค อ่ะก็เดี๋ยวเจออีกทีตอนไข่มาครับเดี๋ยวเจอ โอเคครับทุกคนตอนนี้ไข่ก็มาแล้วก็ซื้อมาสี่ฟองเหมือนเดิม ผมจะตั้งใจน้องน้องจะได้แบบไม่ต้องออกไปซื้อใหม่อืมอ่า เรียบร้อยอ่าสุดท้ายครับอันนี้บอกก่อนนะไม่มีกระดาษนี่สูตรผมนะถ้าเกิดหนังเรื่องไหนจะไปทำนี้ต้องมาขอผมก่อนนะลิขสิทธิ์จากผมนะครับผมคือผู้คิดค้นโอเค วางลงไป
สวยงาม
เรียบร้อยอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ไข่ดองมิโซะทั้งสองสูตรทั้งสูตรซีรีส์แล้วก็สูตรผมเนี่ยก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นครับทุกคนเราก็ทำการหาอะไรมาปิดครับแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นครับเวลาที่ใช้ในการหมักหรือการดองเนี่ยไม่รู้เรียกว่าอะไรนะดองแล้วกันในการดองนะครับปกติเนี่ยพวกไข่ดองน้ำปลาเนี่ยต่ำสุดเลยนะต่ำสุดเนี่ยประมาณหกชั่วโมงครับแต่ว่าเนี่ยเขาแนะนำมานะครับว่าสองวันแต่ว่าผมขี้เกียจครับวันเดียวพอแล้วกัน ตามนั้นนะครับถ้าใครทำเนี่ยจะให้ตามสูตรไอเปนะต้องสองวันแต่ว่าเดี๋ยวผมลองวันหนึ่งแล้วกันก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงมันจะแบบว้าวเท่าไข่ดองน้ำปลาไหมก็เอาเข้าตู้เย็นครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วเป็นเวลาทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันว่างๆครับเรามาเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับโชว์หน่อย
เอ้ย
เป็นไงเป็นไงน้องๆเป็นไงเท่ป่ะตัดต่อดีๆนะเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์กันเท่ๆเลยนะ
หล่อเฟี้ยว
ไอ้สักรอบโชว์เด็กหน่อยว่าแบบเราเล่นเป็ด เออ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 เจ๋วเลย ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้เวลาก็ผ่านมาแล้วเป็นเวลาไม่ถึงยี่สิบสี่หรอกจริงๆประมาณยี่สิบสามชั่วโมงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้ไข่ดองมิโซะจากซีรีส์เรื่องอิซากายะจะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับมาโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไข่แดงดองมิโซะเป็นยังไงนี่ครับทุกคนจากสูตรในซีรีส์นะครับก็คือจะมีกระดาษอยู่นี่ครับหน้าตาของมันเดี๋ยวเราจะมาลองจากนี้ก่อนหน้าตาก็เหมือนไข่ดองทั่วไปนะครับไข่ดองมิโซะไข่ดองน้ำปลาตามร้านทั่วไปเช็คกลิ่นก่อน กลิ่นก็ไม่แย่นะไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากอันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไข่ไหมนะจริงๆเนี่ยไข่ดองเนี่ยจะให้อร่อยเนี่ยต้องกินกับข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินแบบธรรมดาก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเจาะนะครับเจาะไข่อ่าก็โอเคครับผมอันนี้อันนี้คือทำถูกนะครับถ้าเหลวเนี่ยแสดงว่าผิดนะใช่นะ เดี๋ยวเรามาลองชิมเปล่าๆก่อน โคตรเค็มเลยสัสกินเปล่าๆเค็มเค็มมาก แต่อย่างที่บอกไปไข่ดองเนี่ยมันต้องกินกับข้าวครับทุกคนถ้ากินเปล่าๆอย่างที่บอกผมบอกไปแล้วว่ามันเค็มมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วรสชาตินะครับก็ไม่เหมือนพวกไข่ดองน้ำปลาหรือแบบไข่ดองโชยุอะไรไม่ค่อยเหมือนครับรสชาติมันค่อนข้างนวลนะค่อนข้างดีผมผมคิดว่าค่อนข้างดีเดี๋ยวลองชิมกับข้าว เฮ้ยนี่อร่อยกินกับข้าวกำลังดี
ตกลงอร่อยหรือเปล่า
แต่กลิ่นของข้าวเค็มกำลังดีนะอร่อยผมว่าอร่อยที่สุดถ้าเทียบกับไข่ดองน้ำปลาไข่ดองแบบโชยุอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะผมชอบกินเค็มนะนี่ไม่กลิ่นไม่มีคาวไม่มีกลิ่นสาเกไม่มีกลิ่นมิโซะครับอย่างที่บอกคาวมันไม่เกี่ยวกับการดองครับมันอยู่ที่ไข่ที่เราใช้ถ้าเกิดคนแบบชอบกินหวานอาจจะไม่ได้ชอบมากเพราะไม่มีรสชาติหวานเลยจะเป็นรสชาติแบบออกเค็มครับ โอ้ยต่อครับทุกคนมาลองแบบไม่มีกระดาษบ้างไม่รู้ว่ามันจะเข้มข้นกว่าไหมอันนี้คือแบบไม่มีกระดาษครับลองกินกับข้าวเลยนะครับนี่ครับผม นี่เค็มกว่าแต่ชอบอันนี้ผมไม่รู้ว่ามิโซะมันเข้าไปได้ไงนะแต่แบบคือไอ้ข้างบนเนี่ยมันไม่เค็มครับมันเค็มข้างล่างเว้ยไอ้ตรงที่ติดมิโซะมันจะเค็มตรงนั้น ที่เค็มเนี่ยมันเค็มข้างล่างเค็มไอ้ตรงที่แบบวางอยู่มิโซะมันเค็มแค่ตรงนั้นแต่นี่เค็มเค็มมาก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 ที่สุดอันนี้เค็มกำลังดีอันนี้เค็มมากอ่ะอีกคำหนึ่งที่ตรงนี้ไข่ดองโชยุตามซีรีส์อิซานางิ อิซากายะ
เฮ้ยอร่อยแหละ
อร่อย
อร่อยเลย
ไข่ดองทั้งมวลอ่ะผมชอบนี้สุดถ้ามีซีฟู้ดน่าจะอร่อยเนาะอ่ะครับทุกคนก็สรุปนะครับไข่ดองมิโซะตามซีรีส์ดังอิซากายะนะครับแบบมีกระดาษกับแบบไม่มีกระดาษโอ้อันนี้ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับว่าตัวเราเนี่ยชอบกินเค็มแค่ไหนถ้าเป็นคนชอบกินเค็มมากเนี่ยแบบไม่มีกระดาษมันก็เค็มเกินไปอยู่ดีสำหรับผมนะเพราะขนาดผมชอบกินเค็มมันยังเค็มเกินไปส่วนแบบไม่มีกระดาษเนี่ยก็เค็มกำลังดีครับเค็มไม่มากเค็มกำลังดีกำลังแบบนวลๆอะไรเงี้ยที่มันเค็มเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปผมบอกไปแล้วนะครับมันจะเค็มแค่ตรงข้างล่างครับเค็มแค่ตรงที่ทับนะไอ้ตรงข้างบนเนี่ยไม่เค็มมันไม่ได้แบบดูดมิโซะขึ้นมาทำให้แบบไข่ทั้งลูกเค็มไม่ใช่ไอ้ที่แบบดูดซับมิโซะความเค็มเนี่ยมันคือตัวกระดาษครับคือตอนนี้กระดาษมันก็เค็มนะแต่เค็มน้อยไม่ได้เค็มแบบไม่เค็มเท่าเนี่ยเอามือจุ่มมิโซะแต่โอ้ยนี่เขาเค็มผมดองแค่วันเดียวนะครับถ้าเกิดดองสองวันเนี่ยมันน่าจะว้าวมากกว่านี้นะเพราะว่าจริงๆตามสูตรเป๊ะๆเนี่ยเขาให้ดองสองวันใครที่แบบเป็นแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ชอบกินไข่ดองเนี่ยลองทำกินกันได้ไม่ยากผมคิดว่าทำง่ายกว่าพวกแบบไข่ดองทั่วไปแบบน้ำปลา เกาลงเกาหลีอะไรเงี้ยง่ายกว่าเยอะใช้แค่สองอย่างครับราคาแค่ประมาณสองร้อยนิดๆอารมณ์กันสองร้อยนิดอันนี้ไม่รวมไข่นะมีไข่ก็สองร้อยห้าสิบลองเอาไปทำกินตามกันได้ครับเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเลยกันสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับไว้แบบไปเจอเมนูอะไรแบบเฟี้ยวๆแบบน่าอร่อยน่าอร่อยเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมจะมาทำให้ทุกคนดูแล้วกันหรือถ้าใครเนี่ยมีแบบเมนูแบบแจ่มๆแนะนำสำคัญสุดครับเอาแบบราคาไม่แพงนะก็ถ้าเกิดมีแนะนำเนี่ยก็สามารถบอกผมได้นะครับทักมาไหนๆก็ได้ครับ Facebook ไอจง ไอ จี หรือแบบคอมมงคอมเมนต์ได้หมดเลยสำหรับวันนี้เมื่อมาจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนและก่อนสุดท้ายและท้ายสุดอย่าลืมนะครับไข่ที่ใช้ต้องเป็นไข่ที่สามารถกินดิบได้ไม่ใช่แบบไข่ทั่วไปอะไรเงี้ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ากินแล้วแบบเดี๋ยวท้องเสียขึ้นมาเดี๋ยวกูซวยอีกนะหาว่านี่ดูพี่เป็ดมาแล้วมึงน่ากินตามท้องเสียเลยพี่อะไรเตือนแล้วนะครับไอ้แม่ย้อยครับทุกคนก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอให้อร่อยๆกันทุกคน